สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ channel Ball JanTaKong นะครับผมแล้วในวันนี้นะฮะ วันที่ 30 มีนาคมนะครับผมเราจะมาอัปเดตข่าวสารนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรักของเรากันนะครับผมเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับผมก็เป็น นักข่าวอย่างลอรี่วิทเวลนะครับเปิดเผยนะครับผมว่าดาวิดเดเคอานะฮะตอนนี้ได้ปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับแรกที่ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยื่นให้แล้วนะครับผมทางลอรี่วิทเวลนะครับผมเปิดเผยว่า DKR นะฮะ ยังตกลงการลดค่าเหนื่อยกันไม่ได้นั่นเองนะครับผมแต่นะครับผมแต่ฟาบริซิโอโรมาโน่นะฮะออกมายืนยันเลยนะครับผมว่ายังไงนะฮะ DKR ต้องการอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อแน่นอนนะครับผม และการคุยเรื่องสัญญานี้นะครับผมค่อนข้างเป็นไปในแง่บวกนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่า จะบวกที่ยอมต่อสัญญาหรือว่าจะบวกกับบอร์ดบริหารกันแน่นะครับผมคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะชิบหายเลยนะฮะเพราะว่าคลิปก่อนเนี่ยผมเพิ่งพูดไปนะฮะว่า DKR นะครับผมยอมลดค่าเหนื่อยนะครับผมยอมเล่นเพื่อทีมมากกว่ายอมเล่นเพื่อเงินนะฮะ แต่มาเจอข่าวลอรี่วิดเวลนะฮะที่บอกว่า DKR ปฏิเสธการต่อสัญญาโดยที่ปฏิเสธการยอมลดค่าเหนื่อยอ้าวหน้าแตกเลยนะครับผม และนี่นะครับผมก็เป็นเหตุให้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมกำลังเล็งผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดนะฮะอย่างดาวิดรายานะครับผมถ้าสมมุติว่าสุดท้ายแล้ว DKR นะครับผมปฏิเสธการต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปนะครับผมแหมไม่รู้ว่าเราจะเชื่อฝั่งไหนดีแต่ผมเชื่อโรมาโน่แล้วกันนะครับว่ายังไง DKR ก็ต้องต่อสัญญาเพื่ออยู่กับแมนยูอยู่แล้วเขาอยู่มา10 กว่าปีเลยนะครับผมใจเขาต้องรักแมนยูมากกว่าอยู่กับเงินอยู่แล้วใช่ปะล่ะเหมือนกันที่ข่าวต่อมานะครับผมก็เป็นเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนะครับผมได้รับการเลือกนะครับผมให้บรรจุชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศของพรีเมียร์ลีกนะครับผมหรือว่า Hall of Fame นั่นเองนะครับร่วมกับอาร์เซนเวนเกอร์นะฮะผมก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายคุณสมบัติอะไรของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันมากนะครับผมก็เป็นบุคคลนะครับผมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากที่สุดนะครับผมสมแล้วนะครับผมที่ได้รับการบรรจุเข้าสู่ Hall of Fame นั่นเองเซอร์อเล็กนะครับผมให้สัมภาษณ์ว่าผมยินดีนะครับและนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งในชีวิตของผมที่ได้รับการแต่งตั้งเข้าสู่หอเกียรติยศของพรีเมียร์ลีกแต่อย่างไรก็ตามรางวัลนี้มันไม่เกี่ยวแค่กับผมอย่างเดียวเท่านั้นมันเกี่ยวกับสโมสรและความผูกพันของผมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาผมภูมิใจกับสโมสรสตาฟของผมและนักเตะของผมทุกคนเป็นอย่างมากก็เป็นการให้เครดิตนะครับผมทุกๆคนในสโมสรนะกับการบรรจุนะครับผมเข้าสู่หอเกียรติยศนั่นเองนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่น่าชื่นชมอีกหนึ่งคนนะฮะพูดถึง เพื่อนทั้งเป็นทั้งเพื่อนนะครับผมแล้วก็เป็นทั้งคู่แข่งอย่างอาร์เซนเวนเกอร์นะครับผมก็เซอร์อเล็กพูดถึงอาร์เซนเวนเกอร์ว่าผมคิดว่าอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยเป็นอีกคนนะครับผมที่คู่ควรที่จะได้รับเลือกในการบรรจุเข้าสู่หอเกียรติยศ ของพรีเมียร์ลีกเพราะว่าเวนเกอร์เขามหัศจรรย์มากเขาเปลี่ยนแปลงอาร์เซนอลทำให้เป็นทีมที่ยากที่จะต่อกรด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและก็เป็นแรงผลักดันให้เราสองคนเนี่ยทำทีมให้ดีขึ้นและก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะครับผมก็เปรียบเหมือนอาร์เซนเวนเกอร์นะฮะเป็นคนที่มาเป็นแรงผลักดันนะครับผมให้เซอร์อเล็กเนี่ยก็พยายามทำทีมแมนยูให้ดี พร้อมๆกับอาร์เซนอลนะครับเหมือนเป็นการช่วยกันประคองนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมในการชมคู่แข่งนะครับผมแล้วตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะฮะทั้งสองคนแล้วก็สุดท้ายนะครับผมเกี่ยวกับเรื่อง Hall of Fame ของ Premier League นะฮะ The United Stand นะครับผมก็ได้ทำการรวบรวมนะครับผมตำนานของ Manchester United นะครับผมที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับผมเข้าสู่หอเกียรติยศของ Premier League นะครับผมก็มีเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนะครับผมผู้จัดการทีมแล้วก็มีปีเตอร์ชไมเคิลรอยคีนเดวิดเบคแฮมพอลสโคลอิริคคันโตนาแล้วก็เวนรูนี่นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็เป็นการที่อีริกเทนฮากนะครับผมพูดถึงเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกันบ้างนะครับผมก็เป็นผู้จัดการทีมคนปัจจุบันนะครับพูดถึงผู้จัดการทีมที่เป็นผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมเทนฮากบอกว่าผู้คุณรู้สึกได้เลยว่าทุกๆวันนี้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับได้ทิ้งมรดกไว้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเมื่อพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนก็จะคิดถึงเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน เขาได้สร้างมาตรฐานไว้สูงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนำทัศนคติแห่งชัยชนะมาให้กับสโมสรแห่งนี้แล้วก็พูดถึงนะครับผมการที่เซอร์อเล็กนะฮะสามารถควบคุมนะครับผมนักเตะ big name นะครับผมในห้องแต่งตัว คือเหมือนเป็นการโชว์อิทธิพลของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะฮะเทนฮากบอกว่าเขาสามารถควบคุมนักเตะชื่อดังได้ไม่ว่าจะเป็นอีริคคันโตนาหรือว่าเวนรูนี่นั่นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผู้จัดการทีมและเขาทำให้นักเตะ big name พวกนั้นยังสามารถเล่นด้วยกันเป็นทีมนะครับผมบ่งบอกถึง การมีอิทธิพลนะครับผมที่ยิ่งใหญ่ของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนั่นเองนะครับผมในการควบคุมนักเตะ big name ทั้งหลายแล้วก็การเปรียบเทียบนะครับผมเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกับผู้จัดการทีมคนอื่นนะฮะโดยอีริกเทนฮากนะครับบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะเอาคนอื่นนะครับมาเปรียบเทียบกับเซอร์อเล็กเพราะว่ามีเพียงเขาแค่คนเดียวเท่านั้นที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากถึง 13 สมัยและยังสามารถสร้างทีมใหม่ที่สามารถคว้าแชมป์ได้เกือบทุกปีและในตอนนี้อาจจะไม่มีหรืออาจจะมีก็ได้แต่อาจจะนานมากจนกว่าจะมีใครที่เข้าใกล้หรือว่าจะแซงหน้าเซอร์อเล็กได้นั่นเลยทำให้เขาเป็นผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเคยมีมานั่นเองนะครับผมแหมก็ถือว่าอวย อวยกันแบบคมๆเลยนะครับสำหรับอีริกเทนฮากที่พูดถึงเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมเป็นเกมการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างก็ทาง FA นะครับผมยืนยันแล้วนะครับเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะจะเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับผมในเวมบลีย์นะฮะในเกมการแข่งขัน FA ครับนะครับผมรอบเซมิไฟนอลนั่นเองนะครับผมก็เกมการแข่งขันนะฮะ จะมีขึ้นนะครับในวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายนนะฮะก็เวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนั่นเองถือว่าเตะ ไม่ค่อยดึกมากเท่าไหร่นะครับผม 4 ทุ่มก็ถือว่ายังเป็นเวลาที่ดีนะครับผมหลังเที่ยงคืนไปนี่ถือว่าเป็นเวลาที่แย่แล้วนะครับผมสำหรับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับโอเคข่าวต่อมานะครับผมคริสเวลนะครับผมบอกว่านิวคาสเซิลนะครับผมต้องการตัวแม็กโทมิเน่นะฮะแล้วก็ต้องการที่จะจ่ายในราคาที่เหมาะสมนะครับผมที่สามารถตกลงกันได้และเอ็ดดี้ฮาวยังเชื่ออีกนะครับผมว่าแม็กทอมนะฮะจะกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของนิวคาสเซิลในฤดูกาลหน้าผมว่าถ้านิวคาสเซิลได้ไปเนี่ยอาจจะดีก็ได้อาจจะเข้าแผนสำหรับเอ็ดดี้ฮาวก็ได้นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยผมอยากให้อีริกเทนฮากลองนะฮะหลังจากที่เขาเพิ่งยิง 4 ประตูนะครับผมใน 2 นัดให้กับสกอตแลนด์มานะครับผมอยากลองให้อีริกเทนฮากจับไปยืนกองหน้าแม่งไปเลยนะครับเพราะว่าเขาก็เคยเล่นกองหน้ามานะฮะสำหรับสกอตแม็กโทมิเน่ไม่แน่นะฮะอาจจะดีก็เป็นได้นะครับซึ่งอีริกเทนฮากเนี่ยก็เคยลองอะไรแปลกๆอยู่แล้วอย่างเอาลินเดเลิฟนะครับผมไปยืนกองกลางตัวรับแล้วก็เอาบรูโน่มายืนปีกซึ่งมันก็ค่อนข้าง work เลยนะครับก็ข่าวต่อมานะครับผมบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมมีแผนที่จะคุยกับแรชฟอร์ดนะครับเรื่องการต่อสัญญาก่อนจบฤดูกาลนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีแหล่งข่าวนะครับผมบางที่ออกมาเปิดเผยว่าแรชฟอร์ดนะครับผมต้องการ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับผมไม่กี่นาทีนะครับประมาณ 10 กว่านาทีนะครับแรชฟอร์ดก็ออกมาตอบโต้นะครับโดยการโพสต์สตอรี่ IG นะครับผมบอกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระมากนะครับที่บอกว่าผมเรียกร้องเงินถึง 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แม่งโคตรจะไร้สาระเลยนะครับในตอนนี้เนี่ยผมคิดแค่เรื่องที่จะพาสโมสรจบอันดับสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกและในตอนนี้ผมยังพยายามคว้าอีกสัก 1 หรือ 2 แชมป์ในฤดูกาลนี้ถือว่า โอเคนะครับตัดโฟกัสเรื่องอื่นไปก่อนนะครับตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องผลงานในสนามแล้วก็การพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์นั่นเองแต่เหมือนที่ข่าวก่อนหน้านี้ก็บอกอยู่แล้วนะฮะว่าแรดฟอร์ดเนี่ยต้องการที่จะเคลียร์เรื่องเจ้าของทีมให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่แรดฟอร์ดจะเซ็นสัญญาใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปมาดู ข่าวสุดท้ายแล้วนะครับผมก็เป็นแผนงานเกี่ยวกับตลาดนักเตะนะครับผมการซื้อขายของ Manchester United ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับผมก็แหล่งข่าวนะครับผมอย่าง The United Stand นะครับเปิดเผยว่าฤดูกาลหน้านะครับแมนยูอาจจะหาผู้เล่นซีเนียร์นะครับผมในราคาถูกแล้วก็อาจจะเอามาใช้งานในระยะสั้นก่อนนะครับผมเพื่อเป็นการลดต้นทุนนะฮะและก็ลดความเสี่ยงนะครับในเรื่องของ Financial Fair Play นะฮะที่ตอนนี้เหมือนว่าเชลซีกำลังจะโดนตรวจสอบจากพรีเมียร์ลีกอยู่นั่นเองนะครับผมก็หาผู้เล่นที่ราคาถูก แล้วก็อาจจะแบบเหมือนวาลเวกฮอตตอนนี้นะครับผมไม่แน่เขาอาจจะเซ็นสัญญาถาวรกับวาลเวกฮอตก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะฮะในเรื่อง financial fair play นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับนักเตะที่คาดว่าจะถูกปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผมก็มีมากมายหลายคนถึง 10 คนด้วยกันนะครับผมก็หนึ่งเลยนะครับผมก็จะเป็นสกอตแม็กโทมิเน่นะฮะที่มีข่าวค่อนข้างหนาหูกับนิวคาสเซิลนะครับผม2ก็เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับผมที่ ชีวิตตอนนี้นะครับผมก็เป็นได้แค่ตัวสำรองของราฟาเอลวารานแล้วก็ลิซันโดมาติเนสนะครับผมอาจจะออกไปหาความท้าทายใหม่ก็เป็นได้นะครับผมส่วน3นะครับผมก็เป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับผมซึ่งผมคิดว่าลินเดเลิฟนี่ไม่น่าจะออกไปนะน่าจะอยู่เป็น backup ให้กับวารานแล้วก็ลิซันโดมาติเนสมากกว่านะครับผมส่วนอันดับ4นะครับผมก็เป็นดีนเฮนเดอร์สันนะครับผมก่อนหน้านี้นะครับผมก็มีทางท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะสนใจที่จะซื้อดีนเฮนเดอร์สันนะครับผมไปแทนฮูโกโยริสที่อายุมากแล้วนั่นเองนะครับผมอันดับ5นะครับผมก็เป็นอิริกบายี่นะครับผมที่ตอนนี้นะครับผมถูกปล่อยยืมนะครับไปให้กับโอลิมปิกมาร์เซยนั่นเองนะครับและอันดับ6ก็เป็นอเล็กเตเลสนะครับผมซึ่งทั้ง2คนทั้งบายี่แล้วก็เตเลสนะครับผม The United Stand นะครับผมบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการขายออกไปแบบถาวรเลยนะฮะส่วนอันดับ7ก็เป็นแอนโทนีอีลังกานะครับผมนักเตะที่ไม่มีส้นตีนอะไรเลยนะครับผมกับแบรนดอนวิลเลียมนะครับทั้ง2คนนี้ก็จะถูกปล่อยยืมตัวนะครับผมในฤดูกาลหน้าให้เก็บประสบการณ์เก็บเลเวลกันก่อนส่วนอันดับ9นะครับผมเป็นฟิลโจนแล้วก็อันดับ10เป็นเอ็กเซลโตนเซเบ้นะฮะทั้ง2คนนี้จะถูกปล่อยไปแบบฟรีๆนะครับหลังจบฤดูกาลนี้นะครับผมเป็นนักเตะ free agent ไปเลยนะครับผมซึ่งผมก็ค่อนข้างจะสงสารฟิลโจนเหมือนกันนะครับเคยเป็นอดีตกองหลังดาวรุ่งของอังกฤษอีกหนึ่งคนนะฮะสุดท้ายก็มา ตกอยู่ในสถานการณ์อันยากลำบากอย่างนี้นะฮะโอเคนะครับผมก็อาจจะยาวไปสักหน่อยนะครับแต่ว่านี่นะครับผมเป็นข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ประจำนะครับผมวันที่30มีนาคมที่ผ่านมานั่นเอง โอเคยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะฮะกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะฮะเราจะมาอัปเดตข่าวสารของ Manchester United อย่างนี้ ทุกวันเลยนะครับผมแต่ผมไม่สามารถบอกได้จริงๆนะฮะว่าผมจะลงช่วงเช้าหรือว่าจะลงช่วงดึกนะครับก็แล้วแต่อารมณ์อีกนะครับผมโอเคยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ